สวัสดีครับทุกคนออหลังเกมวันนี้มาพูดถึงบทสัมภาษณ์ของแฮนซี่ฟลิกหลังจากที่บาร์เซโลนาบุกไปเฉือนเอาชนะเลบันเต้มาได้3-2 แบบหืดจับเกือบตายนะครับประตูชัยชนะนี่มาตอนเกมจะจบอยู่แล้วนะครับมาฟังดูว่าทางเฮดโค้ชของบาร์เซโลนาพูดถึงเกมนี้อย่างไรบ้างนะครับโดยแฮนซี่ฟลิกเนี่ยใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะครับตอบคำถามผู้สื่อข่าวหลังเกมซึ่งอย่างที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วตอนที่เราแปลบทสัมภาษณ์ของอลองโซว่าเรารู้เลยว่าฟลิกเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบการให้สัมภาษณ์สื่อหลังเกมมากๆแบบถ้าแกเลือกได้แกคงไม่ทำเลยอ่ะเพราะว่าแบบแกแบบน่าจะแบบขี้รำคาญกับคำถามพวกนี้แล้วก็แบบไม่อยากจะ เผยให้เห็นความคิดตัวเองอะไรขนาดนั้นด้วย นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับผู้สื่อข่าวคนแรกถามว่าคุณได้บทเรียนอะไรจากเกมนี้บ้างแฮนซี่ฟลิก นะครับฟลิกบอกว่าเลบันเต้เนี่ยเล่นเกมรับได้ดีมากๆพวกเขามีนักเตะที่มีความเร็วที่สามารถแผงฤทธิ์ในเกมสวนกลับได้ดีซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ง่ายสำหรับพวกเราเลยในการ ต้องป้องกันกับลูกสวนกลับแบบนี้โดยเฉพาะเมื่อเราเองก็สร้างความผิดพลาดด้วยนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องทำให้ดีขึ้นในเกมต่อๆไปในครึ่งแรกพวกเราพยายามแล้วพยายามทำประตูพยายามสร้างโอกาสในครึ่งหลังเราเปลี่ยนนู่นนี่นิดหน่อยแล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆการได้ประตูตีตื้นเร็วช่วยเราได้มากเราพยายามเล่นด้วยความมั่นใจในพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษจนจบเกมแต่สุดท้ายต้องบอกว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะเอาชนะเกมเกมนี้ นะครับคำถามต่อไปผู้สื่อข่าวถามว่าในช่วงพักครึ่งเนี่ยคุณอารมณ์เสียกับเรื่องอะไรมากกว่ากันระหว่างเรื่องโอกาสทำประตูที่ลูกทีมพลาดไปกับเรื่องจุดโทษที่เสียก่อนจบครึ่งแรกนะครับฟิกบอกว่า เวลาคุณเสียจุดโทษเนี่ยมันก็ปกติที่คุณจะรู้สึกไม่พอใจแต่สุดท้ายมันก็เป็นการตัดสินใจของผู้ตัดสินเขาตัดสินยังไงมันก็อย่างนั้นเราก็ต้องยอมรับไปสิ่งสำคัญคือเรากลับบ้านพร้อม3แต้มในมือ นะครับ คำถามต่อไปผู้สื่อข่าวถามว่าในเกมกับมายอร์กาคุณบอกว่าคุณไม่ค่อยพอใจกับลูกทีมเท่าไหร่แล้วเกมวันนี้ล่ะคุณพอใจขึ้นไหมฟิกบอกว่าแน่นอนพอใจขึ้นและแกก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่ม <laughs> แล้วผู้สื่อข่าวบอกว่าแค่นั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยฟิกก็บอกว่าเอ้าคุณก็ถามผมว่าผมพอใจกับลูกทีมเพิ่มขึ้นไหมผมก็บอกว่าผมพอใจแล้วนี่ไงจะอะไรอีกอะไรเงี้ยแล้วผู้สื่อข่าวแบบว่าทำไมแบบเหตุผลที่พอใจมากขึ้นอย่างเงี้ยฟิกแกก็เริ่มรำคาญแกบอกว่าก็เราพยายามจะเอาชนะแล้วสุดท้ายเราก็ชนะได้การชนะในเกมแบบนี้มันช่วยเราได้เยอะเพราะต่อไปเนี่ยคู่ต่อสู้เขาก็จะเล่นแบบนี้แหละเล่นเหมือนกัน เล่นต่ำถอยมารับลึกๆเพราะงั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้มากขึ้นและบทเรียนจากนี้ จากนัดนี้มันจะช่วยพวกเราได้เยอะ นะครับ ผู้สื่อข่าวคนต่อไปถามว่าคุณคิดว่าลูกทีมของคุณค่อนข้างจะอ่อนแอในเกมรับไหม นะครับฟิกก็บอกว่าเกมวันนี้พวกเราไม่สมบูรณ์แบบหรอกแต่เราก็ต้องอย่าลืมว่าเราต้องชมเลบันเต้นะพวกเขามีความเร็วพวกเขามีแผนการในการทำเกมสวนกลับที่ชัดเจนพวกเขาทำได้ดีด้วยส่วนพวกเราสุดท้ายเราก็ต้องกลับบ้านไปวิเคราะห์เกมนี้กันอีกทีทำการบ้านแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นต้องซ้อมมากขึ้นมันเป็นงานยากมันไม่ได้ง่ายเลย นะครับ ผู้สื่อข่าวคนต่อไปถามว่าคุณต้องการการอบรมหรือว่าพูดคุยกับผู้ตัดสินเพิ่มขึ้นไหมเพื่อจะให้เข้าใจขึ้นว่าเอ๊ะจังหวะไหนเนี่ยมันแฮนด์บอลจังหวะไหนมันไม่แฮนด์บอล นะครับฟิกก็บอกว่าไม่ผมไม่ต้องการแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มอะไรเงี้ยผู้สื่อข่าวเขาก็จี้เข้าไปว่าแล้วลูกแฮนด์บอลวันนี้สำหรับคุณมันเคลียร์ไหมมันแบบชัดไหมอะไรเงี้ยฟิกก็บอกว่าไม่รู้สิสำหรับผมมันก็ไม่ได้ชัดเจนนะแต่ผมยอมรับการตัดสินใจของผู้ตัดสิน นะครับคำถามสุดท้ายนะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าอยากถามเรื่องการวาง11ตัวจริงในครึ่งแรกการเอาลาฟาไปข้างในแล้วเอาแรดฟอร์ดมายืนปีกซ้ายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับฟิกก็บอกว่าผมคิดว่ามาคัสเนี่ยเขาโชว์ให้เราเห็นใน 2-3 จังหวะในครึ่งแรกนะว่าเขามีความสามารถแค่ไหนเก่งแค่ไหนเขาโชว์ให้เราเห็นว่าเขาสามารถช่วยทีมได้แค่ไหนสำหรับผมนี่คือสิ่งที่เราต้องทำกันต่อไปซึ่งผมเข้าใจว่าที่แกบอกว่าสิ่งที่เราต้องทำกันต่อไปเนี่ยคือให้แรชฟอร์ดเล่นในตำแหน่งแบบนี้ให้เวลากับแรชฟอร์ดในการเล่นแบบนี้ต่อไป นะครับฟิกก็บอกว่าในครึ่งหลังเนี่ยเราต้องเปลี่ยนลาฟาไปยืนซ้ายซึ่งเขาก็ทำได้ดีผมคิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนที่ถูกต้องนะแต่แน่นอนแหละครึ่งหลังเนี่ยเราต้อง ให้เครดิตกับประตูแรกที่เราได้มาเร็วแล้วก็ประตูแรกที่ได้เร็วแบบนั้นเนี่ยมันคือจุดเปลี่ยนเกม นะครับแล้วก็นี่ก็คือทั้งหมดที่แอนซี่ฟลิกแกให้สัมภาษณ์นะครับก็ตามสไตล์แกก็จะแบบเนี่ยก็ แทบจะเหมือนแบบพูดผ่านๆพูดลอยๆอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่บางสิ่งที่เราเรียนรู้จากเกมนี้ได้ก็คือ ฟิกเนี่ยแกเข้าใจว่า ไอสถานการณ์การต้องสู้กับ low block การตั้งรับลึกๆของคู่ต่อสู้เนี่ยเป็นสิ่งที่แกจะต้องเผชิญ จากนี้ไปอีกหลายต่อหลายเกมนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมกับพี่อิวก็เพิ่งไลฟ์หลังเกมกันเสร็จเราก็พูดประมาณนี้แหละว่า ไอ เราในฐานะแฟนบอลผมว่าเราต้องทำใจว่ะ ใช่ไหมทั้งแฟนมาดริดแล้วก็แฟนบาร์ซ่าเลยเล่นในลาลีก้าเนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์แบบเนี้ย เราแบบทำใจให้ชินดีกว่าเพราะว่ามันจะมีสักกี่ทีมที่กล้าจะมาเปิดเกมสู้แลกหมัดกับเราอะไรอย่างเงี้ย มันน้อยเพราะว่าวิธีการที่เขาเล่นแบบนั้นเหมือนที่มายอร์ก้าเล่นเหมือนที่โอซาซูน่าเล่นโดยเฉพาะในครึ่งแรกดูหรือที่เลบันเต้เล่นกับบาซ่าในเกมนี้มันคือวิธีการที่ทีมที่เขาเป็นรองในแง่ของกำลังด้านเกมรุกเนี่ยเมื่อเทียบกับบาซ่ากับมาดริดเนี่ยวิธีการแบบนั้นน่ะมันมอบโอกาสที่เขาจะ รอดออกไปโดยมีแต้มติดมือมากกว่าเพราะงั้นเนี่ยมัน มันคาดหวังได้ว่าทีมเหล่านี้เขาจะมาเล่นกับเราแบบนี้อยู่แหละซึ่งมันก็หมายความว่าอะไรมันก็หมายความว่าเกมมันก็จะน่าเบื่อ <laughs> ใช่ไหมมันก็จะไม่ได้สนุกดุดัน entertaining อะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ ในลีกสเปนเนี่ยผมคิดว่าแชมป์มันวัดกันตรงนี้แหละ มันวัดกันมันไม่ได้วัดกันตรงที่ว่าเจอกันในเอลกลาซิโกมาดริดกับบาร์ซ่าใครชนะกันได้กี่ครั้ง มันวัดกันที่นี่แหละเวลาออกไปเยือนเลบันเต้เวลาออกไปเยือนมายอร์กาเวลาเจอกับโอซาซูน่าเวลาเจอกับ บาเลนเซียอะไรแบบเนี้ย คุณรอดออกมาด้วย3แต้มหรือเปล่าเพราะว่า ทีมพวกนี้เขาแทบจะปิดกั้น พื้นที่ ไม่ให้คุณสร้างสรรค์เกมรุกได้อะไรอย่างเงี้ยครับก่อนหน้านี้เนี่ยมาคัส แรดฟอร์ดเขาให้สัมภาษณ์นะในคลิปที่เขาให้สัมภาษณ์ส่วนตัวเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ถามว่าที่อังกฤษเนี่ย เขามีพื้นที่ให้เล่นกันมากกว่าบอลมันเคลื่อนที่จาก แดนเราไปแดนคนอื่นแดนคนอื่นมาแดนเราเงี้ย มันบ่อยกว่าแต่ว่าที่เนี่ย คุณเล่นให้กับบาซ่าเนี่ยเขาปิดพื้นที่การสร้างสรรค์เกมคุณเลยนะคุณจะรับมือยังไง แรดฟอร์ดก็บอกว่าในกรณีของมายอร์กาเนี่ยเขามีผู้เล่น9คนยังไงเขาก็ต้องรับลึกแน่นหนาอยู่แล้ว ผมก็คิดในใจว่าเอาจริงๆนะมันไม่ต้องเจอสถานการณ์ที่แบบว่าอีกทีมมี9คนหรือมี10คนก็ได้ เนี่ยอย่างเกมของเลบันเต้เนี่ย11คนเจอ11คนเนี่ย มันแทบจะไม่มีพื้นที่ให้เราได้แบบสร้างสรรค์อะไรมากเลยสุดท้ายประตูที่เรามาปลดล็อกคือ ลูกยิงไกลของเปดี้ลูก set piece ใช่ไหมที่เปิดจาก corner เข้ามา ใช่ไหมแล้วก็ลูก own goal ที่กองหลังเขาก็ทำความผิดพลาดเอง สุดท้ายผมคิดว่าไม่ว่าเกมรุกมันจะจัดจ้านขนาดไหนอ่ะ คุณเจอทีมที่เขามาเล่นแบบรับไม่ให้คุณมีพื้นที่หายใจขนาดนั้นมันก็ยากกันทั้งนั้นแหละอลองโซ่ก็ถูกถามกรณีเดียวกันว่าที่เยอรมันเนี่ยที่ตอนที่คุณเป็นโค้ชมาเนี่ยบอลมันไม่ได้เป็นแบบนี้ตอนนี้คุณต้องเจอกับบอล low block นะอลองโซ่ก็บอกว่า ตอนแรกเราวิเคราะห์กันมาว่าโอซาซูน่าเขาจะเปิดเกมมากกว่านี้เพราะว่าเราไปดูคลิปที่เขาเล่นเกม pre-season มาสุดท้ายเขามาเล่นกับเราเนี่ยเขาเล่นเกมรับเฉยเลยเล่นรับแน่นด้วย แล้วอลองโซ่ก็บอกว่าเนี่ยเราก็ยังไม่ได้มีเวลาที่จะมา ซ้อม กับอะไรแบบนี้มากนะครับเพราะนั้นนี่เป็นโจทย์ทั้งมาดริดทั้งบาซ่าเลยนะครับแต่สุดท้าย3แต้มมันก็คือ3แต้มนะครับแล้วก็ดูกันยาวๆนะครับคือ ก็แต่ว่าในส่วนหนึ่งแฟนบอลก็ต้องปรับทัศนคตินะแบบว่ามาเจอทีมแบบนี้ก็จะให้เกมมันสนุกปูดปาร์ตเนี่ยมันก็ อาจจะยากหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกทีมก็จะเล่นแบบนี้นะทีมเล็กๆบางทีมเขาก็ ทำเกมรุกสู้มันก็มี นะใช่ไหมครับอ่ะโอเควันนี้คลิปนี้ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย